เป็นกลิ่นที่ฉีดปุ๊บไม่ต้องการการแต่งตัวเยอะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Teatime Diary by bee waleethong Tea Time Variety ยามน้ำชาของเราวันนี้มากับน้ำหอมตัวที่ชื่อว่า Jasmin des anges มาจากบ้าน Maison Christian Dior ขออัปเดตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ เขาเปลี่ยนเป็น La Collection Privée Christian Dior ซึ่งไม่ใช่ Maison Christian Dior เหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ก็คือ น้ำหอมยังเหมือนเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆ บีได้เป็นตัว sample มาตัวนี้ Jasmin des anges มะลิ ของนางฟ้า มะลิเหล่านางฟ้า ไม่รู้แปลประมาณนี้ค่ะ Jasmin คือดอกมะลิ ส่วน des anges ก็บอกเป็นนางฟ้า Jasmin des anges ตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2018 และยังเป็นเนประจำบ้านนั่นก็คือคุณฟองซัวสเดอมาชี ตัวนี้มาในแนวของ Fruity Floral ซึ่ง Top Note มีมะลิ บอกเลยว่ามะลิจ๋ามาก Heart Note ก็มีเป็นพวกดอกไม้แล้วก็ Apricot ส่วน Base Note เป็นแนวของ Fruity เข้าเรื่องเลยนะคะ First Impression ฉีดตัวนี้ปุ๊บ กลิ่นแรกที่มาเลยคือมะลิจ๋ามากจ๋าขนาดที่แบบว่าให้อารมณ์เหมือนเอา ตัวเองไปฝังอยู่ใน พวงมาลัยมะลิสักแบบ100 พวงแล้วก็ล้อมรอบเราแล้วตัวเราก็ยืนอยู่ตรงกลางได้แต่กลิ่นมะลิเลย มีความรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความฉ่ำน้ำมากพอสมควรคือไม่ใช่ แนวมะลิสมัยเก่าแบบแห้งๆเงี้ยเป็นมะลิที่ฉ่ำน้ำตอนเช้าๆมีความสดชื่นและก็สดใสได้อารมณ์ของกลิ่นผลไม้มานิดๆด้วยน่าจะเป็นกลิ่นของอะบริคอตที่มีความหวานละมุนแล้วก็แซมกลิ่นน้ำผึ้งเล็กๆเบาๆสิ่งที่น่าแปลกใจคือปกติน้ำหอมในคอลเลกชันของ Maison Christian Dior ที่เป็นคอลเลกชัน private แบบเนี้ย บีรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่ไม่ค่อยฟุ้งกระจายเท่าไหร่เป็นน้ำหอมที่แบบฉีดแล้วอยู่ติดตัวแต่ ผิดคาดค่ะตัว Jasmin des anges เป็นน้ำหอม ที่ค่อนข้างฟุ้งกระจายเป็นอย่างดีคือฉีดปุ๊บแล้วมันก็ได้กลิ่นกระจายค่อนข้างดีพอสมควรคือแบบระยะประมาณสัก สุดแขนเราอะประมาณ1 เมตรอย่างเงี้ยคือยังได้กลิ่นอยู่กลิ่นมะลิจ้ะผ่านไปสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆบีมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นน้ำหอมที่ ตัวกลิ่นไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงมากคือคุณฉีด first impression เป็นแบบไหนสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงผ่านมากลิ่นก็ยังคล้ายๆเดิมคือได้กลิ่นมะลิความเย็นฉ่ำน้ำหรือว่าความสดใสของพวกฟรุตตี้อะไรเงี้ยอาจจะน้อยลงแต่ว่ากลิ่นมะลิแล้วก็กลิ่นความหอมละมุนแนวดอกไม้อบอวลอย่างเงี้ยมันยังอยู่ตั้งแต่ โน้ตแรกยันโน้ตสุดท้าย เป็นน้ำหอมที่ฉีดปุ๊บให้ feeling รู้สึกว่าเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนง่ายๆ สบายๆ ให้เด็กผู้หญิงผมบลอนด์ปล่อยผมแล้วไปวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้าอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มีความสดชื่นสดใสอยู่ในตัวเอง ให้ feeling ของความหวานกับดอกไม้มาพร้อมๆกัน แต่ ในความรู้สึกบีอันนี้คือส่วนตัวนะ พอมันได้กลิ่นมะลิอ่ะมันให้ความรู้สึกว่ามันมีแอบแบบว่าวินเทจนิดๆ แต่แบบไม่มากนะ มันยังมีเบรกด้วยความฉ่ำน้ำแล้วก็ความสดใส แต่มันมีแอบไอเล็กๆของความวินเทจจากกลิ่นมะลิมาเหมือนกัน ความติดทนนานอยู่ได้ประมาณ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ใช้ได้ทุกวันไหมบีรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แบบว่าดูเป็นผู้หญิงอะ ใช้ได้ตั้งแต่เลทอายุตั้งแต่แบบรุ่นเด็กๆ ยันกระทั่ง 40 45อย่างนี้ก็ยังพอไหวอยู่ แต่ว่าสัก 60-70 เนี่ยเรารู้สึกว่ามันดูสดชื่นสดใสไปนิดนึง เกินเบอร์ไปนิดนึง ใช้ในโอกาสไหนได้บ้างตัวนี้บีรู้สึกว่ามันก็พอผ่านได้แทบจะทุกที่อะนะ อย่างเช่นในชีวิตประจำวันก็พอได้ ไปประชุมก็ได้ ไปเล่นชิลๆก็พอโอเค แต่ถ้าจะให้ไปเป็น Grand Opening Night อาจจะไม่ใช่กลิ่นที่สุด เป็นกลิ่นที่ฉีดปุ๊บ ไม่ต้องการการแต่งตัวเยอะ เป็นกลิ่นที่แบบดูสบายๆ ในวันสบายๆ ชิลๆ ค่ะ นี่แหละค่ะ กลิ่นของ Jasmin des anges รู้สึกตัวนี้รีวิวได้เร็วมากเลยค่ะ ถ้าอยากให้มารีวิวตัวอื่นบียังมีอีกหลายตัวนั้นในบ้านของ Maison Christian Dior ที่เป็นคอลเลกชัน private อะมี เยอะอยู่เหมือนกัน ลองคอมเมนต์มาค่ะ เผื่อ เจอตัวที่มีแล้วก็จะเอากลับมาทำให้ หรือว่าคุณแนะนำให้เรามารีวิว แบรนด์อื่นก็ได้นะ จริงๆแล้วมีหลายตัวแต่ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนออกมาก่อนดี แล้วก็ถ้ามีอะไรก็แนะนำได้นะคะ รู้สึกว่าเพิ่งเริ่มกลับมาทำอัดคลิปใหม่เหมือนต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยอะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ที่ Teatime Diary by bee waleethong วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย